แม่โบ วันนี้น้องฉีดวัคซีน2 เดือนมาค่ะ มีวิธีบรรเทาอาการเจ็บขาน้องไหมคะ มีสิคะ ฉันนี่แหละนะคะ เป็นมือปักอันดับหนึ่งนะคะ เธอไม่เชื่อเธอถามคุณแม่ฉันเลยว่าใครเคยฉีดวัคซีนกับแม่โบบ้างคะ รีวิวหน่อยได้ไหมคะว่าลีลาการฉีดวัคซีนของแม่โบน่ากลัวขนาดไหนนะ หรือว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ถามว่า เอ๊ะแล้วเราอะค่ะจะดูแลลูกหลังจากที่ลูกค่ะไปฉีดวัคซีนมาอย่างไรนะคะเนาะ จะต้องบอกเลยว่าวัคซีน 2 เดือนเจ็บปวดมาก เพราะว่า 1 วัคซีนนี้นะคะคอตีบไอกรนบาดทะยักตับอักเสบบีไข้สมองอักเสบฮิปนะคะเนาะแล้วก็ปริโอแล้วแต่บางคนก็หยอดปากบางคนก็ปริโอปักหน้าขานะคะเนาะแล้วก็โรต้าแบบหยอดปากพี่เธอรู้ไหมว่าเข็มที่ปักลงไปนะคะ ยาว 1 นิ้วใช่ค่ะ เข็มที่ปักลงไปอะยาวมิดหน้าขาปักชวกลงไปนะ <laughs> มิดหน้าขานะคะเนาะแล้วเขาจะมีความที่แบบเจ็บปวดนะคะ ตรงบริเวณตำแหน่งที่ฉีดมาก ดังนั้นนะคะเนาะเอ๊ะเราจะดูแลลูกอย่างไรแม่บัวแนะนำแบบนี้เลย1นะคะเนาะเราจะลดทุเลาอาการปวดลูกได้โดยการที่คุณแม่ประคบเย็นใน 24 ชั่วโมงแรก การประคบเย็นจะช่วยทุเลาอาการปวด ให้คุณแม่ค่ะซื้อไอเจลไอแพ็คหรือคุณแม่จะเอาเป็นน้ำแข็งนะคะเนาะห่อผ้าแล้วก็มาประคบตรงบริเวณตำแหน่งหน้าขาลูกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เรา test หลังมือเราก่อนนะ ว่ามันเย็นนะคะ จนแบบจะทำให้แบบตรงนั้นชาหรือเปล่าเอาแบบเย็นแบบพอประมาณ ประคบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 1 2 3 ครั้งหนึ่งนะคะรอบละประมาณ 3-5 นาที และทำซ้ำได้เลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ความเย็นจะช่วยทุเลาอาการปวดได้ใน 24 ชั่วโมงแรกประคบเย็น เลยหลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้วนะคะเนาะประคบอุ่นประคบอุ่นเพื่อลดนะคะเนาะอาการบวมหลังจากที่ฉีดวัคซีนและพาราเราสามารถที่จะป้อนยาพาราให้กับลูกได้ เพราะว่าเด็กค่ะมันจะมีความเจ็บปวดเนาะบางทีก็คือร้องไห้ ติดแม่มากนมไม่กินไม่ยอมนอนนะคะ เราสามารถที่จะให้น้องหากินพาราเพื่อทุเลาอาการปวดของน้องได้ พารากินตามน้ำหนักตัวนะคะเนาะคือหรือกินตามโดสที่คุณหมอจ่ายนะคะเนาะได้เลย สามารถที่จะกินซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมง เพื่อทุเลาอาการปวด แล้วก็เด็กค่ะจะร้องไห้งอแงนะคะ แล้วก็จะติดแม่มาก ถ้าโชคดีคุณแม่ยังมีนมในเต้าและลูกยอมดูดเต้าแม่บัวแนะนำให้คุณแม่ค่ะเอาลูกดูดเต้าได้เลย การที่เอาลูกดูดเต้าจะช่วยเหมือนลดความเพนความเจ็บปวดนะคะ ของน้องลงได้นั่นเอง โอเคไหมก่อนพอได้ไอเดียใจไหมก่อน